ให้ลองมาดูนะครับ เพราะว่าคุณจะเจอโลกใบใหม่ที่ใครไม่ได้เจอง่ายๆครับ
สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
อ่าชื่อสุริโยครับ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อโยครับ
คุณโยเนาะ
ครับผม
นะครับคุณโยมาจากจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
อ๋ออยู่ที่นี่เลย
อยู่ที่นี่เลย
นะครับปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้ก็อ่าทำก็คือทำบ้านขาย
อ๋อทำบ้านขายอยู่แล้วนะครับก็คือ
ใช่ครับทำบ้านขายอยู่แล้ว
คุณโยได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้กับทางสถาบันทั้งสองวัน
ครับผม
นะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ่อสิ่งที่ผมได้รับเลยนะครับ ก็คือว่ามันเป็นลำดับขั้นตอนเนาะการทำงานที่ถูกต้อง
อืมครับ ครับ
อ่าเป็นความรู้ใหม่ๆที่ที่ที่ไม่มีที่ไหนได้สอน เราไม่เคยได้รู้มาก่อน
อืม ครับ
เราควรจะเดินสเต็ปไหนไปสเต็ปไหน
อืม
เดินไปยังไงก้าวยังไงให้ถูกเนี่ยครับ ก็คือเหมือนกับอ่าที่ทำมาเองเนี่ยก็เหมือนล้มลุกคลุกคลานไป
อืม
พออาจารย์เขามาสอนก็คือเหมือนกับว่าอ่าเราเราต้องก้าวอย่างนี้นะ
ครับ
เดินอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งได้ อย่างนี้เลยครับ
ครับ พี่โยอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่สนใจคอร์สบ้างครับผม
สนใจ
เหมาะไหม
โอ้โหเหมาะไหมผมว่าเหมาะครับสำหรับคนที่
ครับ
ที่ต้องการอ่าความรู้ใหม่ๆหรือว่าอยากจะหาธุรกิจแนวใหม่เกี่ยวกับในด้านนี้
อื ม อืมครับ ครับ
นะครับ ผมแนะนำเลยอย่างยิ่งเลย ว่า
อืมครับผม
ให้ลองมาดูนะครับ เพราะว่าคุณจะเจอโลกใบใหม่ที่ใครไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ
ครับ ใช้คำว่าโลกใบใหม่เลยนะฮะ
โลกใบใหม่เลยฮะเพราะว่ามันไม่มีใครที่ไหนได้สอนไงฮะผมพูดตรงๆเนาะ
อืมครับ ครับ